สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับฟังการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าอยู่นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 32 ในเทศกาลธรรมดาปี A วันนี้เราจะได้ฟังว่าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้างและจะมีแนวทางปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้อย่างไร จะเริ่มต้นด้วยการรับฟังพระวาจาของพระเจ้าพร้อมๆกัน พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงเล่าเรื่องอุปมาให้พวกศิษย์ฟังว่าดังนี้ อาณาจักรสวรรค์เปรียบได้กับหญิงสาว10 คนถือตะเกียงออกไปรอรับเจ้าบ่าว5 คนเป็นคนโง่ อีก5 คนเป็นคนฉลาด หญิงโง่นำตะเกียงไป แต่ไม่ได้นำน้ำมันไปด้วย ส่วนหญิงฉลาดนำน้ำมันใส่ขวดไปพร้อมกับตะเกียง ทุกคนต่างง่วงและหลับไปเพราะเจ้าบ่าวมาช้า ครั้นเวลาเที่ยงคืน มีเสียงตะโกนบอกว่าเจ้าบ่าวมาแล้วจงออกไปรับกันเถิด หญิงสาวทุกคนจึงตื่นขึ้นแต่งตะเกียง หญิงโง่พูดกับหญิงฉลาดว่า ขอน้ำมันให้เราบ้าง เพราะตะเกียงของเราจวนจะดับแล้ว หญิงฉลาดจึงตอบว่าไม่ได้ เพราะน้ำมันอาจไม่พอสำหรับเราและสำหรับพวกเธอด้วย จงไปหาคนขายแล้วซื้อเอาเองดีกว่า ขณะที่หญิงเหล่านั้นกำลังไปซื้อน้ำมัน เจ้าบ่าวก็มาถึง หญิงสาวที่เตรียมพร้อมจึงเข้าไปในห้องงานแต่งงานพร้อมกับเจ้าบ่าว แล้วประตูก็ปิด ในที่สุด พวกหญิงโง่ก็มาถึงพูดว่า นายเจ้าขา นายเจ้าขา เปิดรับพวกเราด้วย แต่เขาตอบว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า เราไม่รู้จักท่าน ดังนั้นจงตื่นเฝ้าระวังไว้เถิด เพราะท่านไม่รู้วันและเวลา พระวาจาของพระเจ้า พี่น้องที่รัก ในเทศกาลธรรมดามี 34 สัปดาห์ สัปดาห์นี้ก็มาถึงสัปดาห์ที่ 32 แล้ว พระวาจาของพระเจ้าที่ได้ฟังในช่วงนี้จึงเน้นถึงวาระสุดท้ายของโลกและของชีวิตเรา พร้อมๆกับคำสอนที่เป็นคำตักเตือนถึงการเตรียมความพร้อมของชีวิตมนุษย์เราทุกคน คำสอนจากพระวาจาของพระเจ้าประจำสัปดาห์นี้นำมาจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว บทที่ 25 ข้อ 1 ถึง 3 ที่พระเยซูเจ้าเล่าอุปมาเรื่องหญิงสาว10 คนถือตะเกียงออกไปรอรับเจ้าบ่าว 5 คนเป็นคนโง่ที่ถือตะเกียงไป แต่ไม่ได้นำน้ำมันไปด้วย เปรียบเหมือนกับชีวิตคนเราที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ไม่เคยคิดถึงความตาย มีความประมาทในการใช้ชีวิต เมื่อความตายมาถึง จึงสายไปเสียแล้ว ต่างจากหญิงฉลาดทั้ง5 คนที่นำน้ำมันใส่ขวดไปพร้อมกับตะเกียง และที่สุดพระเยซูเจ้าสรุปว่า ดังนั้น จึงตื่นเฝ้าระวังไว้เถิด เพราะท่านไม่รู้วันและเวลา นอกจากนั้นพระเยซูเจ้าได้เคยเตือนเคยสอนเราหลายครั้งเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมของชีวิต เช่น อุปมาเรื่องเศรษฐีโง่ในลูกาบทที่ 12 ข้อ 19 ถึง 20 ที่เศรษฐีพูดกับตัวเองว่าจงพักผ่อน กิน ดื่ม และสนุกสนานเถิด แต่พระเจ้าตรัสกับเขาว่า คนโง่เอ๋ย คืนนี้เขาจะเรียกเอาชีวิตเจ้าไป แล้วสิ่งที่เจ้าได้เตรียมไว้จะเป็นของใครเล่า หรืออุปมาเรื่องเศรษฐีกับลาซารัส ที่เศรษฐีนั้นไม่คาดคิดว่าตัวเองจะตายในวันต่อมา หรือพระเยซูเจ้าเตือนเราทุกคนให้มีความระมัดระวังและเตรียมความพร้อม โดยพระองค์ยกเรื่องราวน้ำมหาวินาศที่มาท่วมโลกโดยที่ไม่รู้ตัวในสมัยของโนอาห์ ในมัทธิวบทที่ 24 ข้อ 37 ถึง 44 และพระองค์ตรัสต่อไปว่า ถ้าเจ้าบ้านรู้ว่าขโมยจะมาในยามใด เขาคงจะตื่นเฝ้า และท่านทั้งหลายจงเตรียมพร้อมไว้ เพราะว่าบุตรแห่งมนุษย์จะเสด็จมาในเวลาที่ท่านมิได้คาดหมาย และในระหว่างช่วงใกล้ๆกันนี้ก็อยู่ในบรรยากาศวันภาวนาอุทิศแด่ผู้ล่วงลับ เป็นการเตือนสติเราให้ตระหนักถึงคุณงามความดีของการมีชีวิต ตระหนักถึงโอกาสในการมีชีวิตที่จะทำคุณประโยชน์ให้กับผู้อื่นและกับโลก พี่น้องที่รัก ทุกๆศาสนาก็สอนเตือนสติเราในการเตรียมความพร้อม เช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้สอนในเรื่องความไม่ประมาท ซึ่งก็หมายถึงการมีสติระลึกได้อยู่ว่าปัจจุบันตนเองกำลังทำอะไรอยู่ ทำแล้วจะเกิดผลอย่างไร รวมทั้งความรอบคอบระมัดระวังในสิ่งที่กระทำอยู่ ซึ่งตรงกันข้ามกับความประมาท คือความชะล่าใจ การขาดความระมัดระวัง จึงมักกล่าวกันว่า ความประมาทคือหนทางแห่งความตายนั่นเอง พี่น้องที่รัก สภาพจริงของเราวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อพิจารณาแล้วจะพบว่าคนส่วนมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัยหนุ่มสาว หรือวัยทำงานที่ประสบความสำเร็จ มักจะถือสโลแกนว่า ชีวิตของเราใช้ซะ ใช้ชีวิตด้วยความชะล่าใจ ใช้ชีวิตประหนึ่งว่าจะไม่มีความตาย จึงไม่มีการเตรียมความพร้อม ขาดสติยังคิดมีความประมาท จะตายวันตายพรุ่งมันไม่แน่ ซึ่งคนส่วนใหญ่หนุ่มสาวมักจะประมาทใน5เรื่องนี้ 1. ประมาทในเรื่องเวลา คิดว่าเราเป็นหนุ่มเป็นสาว อายุยังน้อย อายุยังไม่มากเลย ยังมีเวลาอีกเยอะแยะ จึงชะล่าใจ 2. ประมาทในเรื่องของวัย คิดว่าเราเองยังไม่แก่ ยังไม่ตายง่ายๆหรอก จึงชะล่าใจ 3. ประมาทในเรื่องของความไม่มีโรค คิดว่าตัวเองนั้นสบายดี ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ สุขภาพดี จึงกินดื่ม อดหลับอดนอน ทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำ จึงชะล่าใจ หรือประมาทในหน้าที่การงาน คิดว่าตัวเองนั้นมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญ จึงเลินเล่อประมาทในกิจปฏิบัติ จึงผิดพลาดได้ง่าย จึงชะล่าใจ 5. ประมาทในการปฏิบัติธรรม คิดว่ายังมีเวลาอีกเยอะกว่าจะแก่จะเข้าวัดฟังธรรม จึงชะล่าใจ พี่น้องที่รัก ดังนั้นในโอกาสนี้จึงเชิญชวนเราทุกคนให้ตั้งสติเตรียมพร้อมทั้งกายทั้งใจ ทั้งวิญญาณ ประพฤติธรรม ประพฤติความดี ไม่ชะล่าใจ ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต โดยทุกๆวันนั้นให้เตรียมความพร้อมเสมอที่จะเผชิญกับวันเวลาที่จะมาถึง นี่แหละพี่น้องก็เป็นการแบ่งปันประจำสัปดาห์นี้ ขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน จากคุณพ่อชวริตสาสาย